สวัสดีครับผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้มาเจอกับคุณ อืดไม่ใช่อีท <laughs> ไม่ใช่อืดแต่เป็นอีทนะ อีทที่แปลว่าอืดไม่ใช่แหละ เจอกับนี่อยู่ในแอปพลิเคชันหมากรุกไทยขั้นเทพนะเปิดมาแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าม้าเทียมอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันม้าเทียม ม้าไม่ใช่ม้าเทียมแล้วเนี่ยนี่มันม้ามังกรสลับนี่หว่าพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยนี่มันม้ามังกรสลับ โอ้ไม่ได้เจอบ่อยนะครับ ไม่ได้เจอกันบ่อยๆรูปหมากรูปนี้นานๆมันจะเจอกันสักทีหนึ่งนะครับโอ้โห แล้วจังหวะนี้นะคุณอีทนะต่อแลกเรือให้หมดเลยกะจะเล่นหมากบกกันสิท่า ไม่เอาครับพอแล้วฆราวาสผู้ใฝ่รู้แลกเรือให้ลำเดียวก็พอแล้วเดินกันแบบนี้จะไม่เอาชนะกันเลยหรืออย่างไร โอ้เป็นที่น่าสงสัยเป็นที่น่าคิดนะทุกคนนะ เดินแบบนี้มันจะไม่ชนะเอานะครับใช้ม้ากินแล้วกันนะเราประยุกต์มาจากหนังสือม้าโยงขวาปราบม้าเทียมเบี้ยคู่กลางถึงแม้มันจะไม่ใช่รูปม้าเทียมเบี้ยคู่กลางแล้วแต่เราจะเดินให้มันเป็นม้าเทียมเบี้ยคู่กลางให้ได้ โอ้และแล้วเหมือนว่าฟ้าฝนจะเป็นใจนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ มากันต่อครับกับรูปหมากทรงนี้ มองกี่ทีกี่ทีก็เหลือหลายนี่ หลบหมากหลบป๊อตหลบแป๊ดนะเดี๋ยวเตรียมเอาโคนขึ้นนะไปยืนบนบัลลังก์นะนั่งแท่นนะ แซ่บหลาย เดินแบบนี้นี่บอกเลยว่าสบาย สบายยังไงไม่รู้ <laughs> พูดไปงั้น <laughs> มันก็ไม่ได้เดินกันง่ายๆนะครับ ไม่ได้เดินกันง่ายๆอีกฝ่ายนี้ก็เริ่มที่จะปรับแต่งตัวหมากแล้วนะเขาเริ่มที่จะปรับแต่งปรับนู่นปรับนี่ครับ ปาตังก้าปาตังกี้ ทีนี้ผมจะไปไงดีผมเดินโคนของผมแล้วกันนะค่อยๆไปกระดึบกระดึบนะ ไปแบบสโลสเล ตัวหมากผมรู้สึกว่ามันมีหลายตัวที่มันก็ไม่ได้อยู่ถูกใจผมนะผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่มันถูกที่ถูกทาง โอเคตำแหน่งนี้ผมว่าต้องกิน เดี๋ยวผมต้องยกม้านะวนกลับมาลงมาเป็นม้าเทียม ตำแหน่งนี้ก็ต้องใช้โคนอ๋อไม่ใช่ใช้โคนดิใช้ขุนผูกนะ แล้วก็เตรียมแทงเบี้ยไล่เม็ดนะครับ คือผมไม่อยากได้แท่นตรงนี้ละ เดี๋ยวหมากมันขึ้นยากนะ คงต้องแบบ แทงเบี้ยไล่เม็ดน่าจะดีกว่า โอ้ย เขาตอบม้ามาแบบนี้ ผมไม่ค่อยชอบใจเลยว่ะ ถอยแล้วกันนะครับ ตาเมื่อกี้จริงๆว่าเขาเอาม้ากินได้นะถ้าเอาม้ากินผมต้องใช้เบี้ยกินกลายเป็นเขาเรียกอะไรเบี้ยถาวรเลยอ่ะ กลายเป็นเบี้ยถาวรเลย แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเราก็พยายามใช้โคนขึ้นนะ ถ้าเป็นเบี้ยถาวรถามว่าดีไหมผมว่ามันก็ดีนะแต่ว่ามันจะทำให้โครงหมากมันชนะ ยากมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ไปกันต่อครับพี่น้อง ถ้าตำแหน่งเนี้ยผมว่านะ แทงเบี้ยเข้าไปทำลายเลยได้ไหมทำลายหน้าเบี้ยเขา แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นแบบเบี้ยคู่ท้ายเกมเนี่ยคือโอเคตรงนี้มันเป็นเบี้ยคู่ที่ใช้งานไม่ได้ไหมเดี๋ยวมันก็ต้องหาทางใช้งานได้ กินก่อนเนาะ กินก่อนน่าจะดีกว่า กินก่อนครับ ต่อโคนดีไหม ต่อโคนแล้วกันนะครับ คือมันมีต่อโคนกับทิ่มไล่โคนผมไม่ชอบทิ่มไล่โคนทิ่มไล่โคนมันจะทำให้หมากเป็นปล้องเป็นบ่อเป็นหลุมนะ กับทิ่มไล่เม็ดอันนี้น่าสนใจถ้าทิ่มไล่เม็ดเขาเบี้ยกินเราเบี้ยกินอันนี้อันนี้น่าสนใจแต่ว่าเม็ดผมก็ยืนต่ำอยู่ดีอะ แถมผมเสียแท่นหมากโดยใช่เหตุด้วยผมก็เลยเลือกท่อนแยกที่มันแบบเราต่อโคนน่าอาจจะดีกว่า ขึ้นมาไหม ขึ้นหมาไปแล้วกันครับทุกคน ลูกหมากกดดันว่ะ ถอยก่อน เผื่อมีเหตุอันจำเป็นนะครับที่ต้องใช้ม้า เดี๋ยวเม็ดเราจะขาดนะครับถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวจากนั้นเนี่ยผมจะโยกเรือไปจับม้าของอีกฝ่ายนะไม่ทันละ ต่อโคนกินละเหมือนอีกฝ่ายเขาก็เดินโอ้โหนี่มันเขาเรียกอะไรเนี่ยเดินไม่เอาอะไรเลยนี่หว่า โอ้โห เอาเหมออย่างเดียวเลยแต่ เขาอาจจะบันเดอร์ตรงจุดนี้นะ กินก่อนครับถ้าเกิดเขาใช้โคนกินเราใช้ม้ากินลุกถ้าเกิดว่าเขากินตัวนี้เราก็เอาม้ากินคืนนะ เท่ากับว่าเราจะได้กำไรนิดๆหน่อยๆนะ พอดีคำนะเล็กน้อย ถอยลงมาไล่ม้าครับทุกคน ทำให้ม้าเขาแบบต้องเต้นไปที่อื่นนะ โอ้แล้วจากนั้นเนี่ยผมว่าเราน่าจะได้จังหวะในการเข้าโจมตีนะ แล้วเราจะไปตียังไงดีอ่ะคือเราโยกเรือไปกินเบี้ยเขาก็จะกินเหมือนกันซึ่งก็คงจะไม่โอเคแล้วแหละโอเคผมว่าผมได้คำตอบแล้ว ผมโยกเรือไปกินเบี้ยแล้วกันนะ ถ้าอีกฝ่ายเขาโยกเรือกินเบี้ยเนี่ยผมก็จะใช้ม้าถอยลงมานะครับ ม้าถอยลงมาผูกเบี้ยพอดีถ้าเกิดว่าเขาเรือจับม้าผมก็จะเดินเม็ดผูกม้าพอดีเป๊ะๆเลยนะ ทุกอย่างเป็นไปตามการคำนวณนะครับทุกคน ถ้าเขาใช้ม้าจับแบบนี้ ผมก็มีตัวเลือกแค่เอาม้าขึ้นกับ เอ้ยไม่ใช่เอาม้าขึ้นดิโทษทีเอาโคนขึ้นนะถ้าเอาโคนขึ้นเขาก็จะเต้นม้าเข้ามาโอเค ก็ช่างเขานะเต้นเข้าไปก็เต้นนะ เต็มที่ครับ กินครับ เดี๋ยวก็โยกโคนไปไล่ม้าเหมือนเดิมครับคือเก่า ไม่มีปัญหาอะไร ตานี้ เหมือนเป็นตาหลอก ล่อผมว่าเอาง่ายๆนะแค่เดินโคนน่าจะดีกว่า ถ้าผมเดินเบี้ยน่าจะ วุ่นวายหลายเอาแบบนี้ง่ายๆนะ เขาเอาม้าตัดโคนก็คือจบแล้วผมก็สบายสบายสบายตัวแล้วเล่นสบายตัวแล้ว ไม่ค่อยซีเรียสแล้ว กินลุกผมใช้ขุนกิน ยุกใช้ขุนกินครับ ถ้าคุมตัวหมากทั้งหมดตัวพวกนี้ได้นะแล้วไปหงายได้ก็สบายแล้ว แต่ต้องคุมตัวหมากทั้งหมดนี้ได้นะถ้าคุมตัวหมากทั้งหมดนี้ไม่ได้ก็จบครับ เข็นเบี้ยไปหงายครับ เขาเดินอะไรจะเดินมาทำไม ลุกก่อนแก้เซ็งได้ไหมไม่ดี ขึ้นก่อน อ๋อเขาจะเดินโคนเข้ามา เขามีแผนเด็ดว่ะ แล้วขยับขุนไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ ไม่มีอะไรมาลบล้างความมั่นใจของผมได้นี่ ลุกสักหนึ่งที ยุก ยุก วับขยับถอย มีอะไรไหมไม่น่ามีนะ ปึ๊บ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  หลบครับ รู้สึกว่าตัวหมากจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สู้ดีอะไรลุกทีนึงแค่เซ็งไม่รู้เดินอะไร ผมว่าจริงๆนะได้เวลาแล้วผมว่าได้เวลาต่อเรือแล้วเดี๋ยวหาทางต่อเรือเลยรู้สึกน่ารำคาญ จริงนะผมรู้สึกแบบน่ารำคาญ ถอย เดินเลยพลาดตรงไหนไหมไม่น่าพลาดนะไม่น่ามีอะไรพลาดตรงไหนนะ ลุก โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องครับตานี้ แซกโคนกะจะแซกโคนเข้ามาใครจะไปกินแล้วทุกคน เดินแบบนี้ไม่มีใครกินนะโอเคสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับนะครับบ๊ายบายครับทุกคน คิดจะเล่นหมากรุกทั้งทีกระดานดีๆก็ต้องมีสักอัน กระดานหมากรุกไทยไม่อาจมาตรฐานแข่งขันสนใจติดต่อ LINE @makrukthai